สวัสดีครับวันนี้เต้ยจะพาไปดูวิธีการซื้อตั๋วหรือจองตั๋วรถไฟที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันครับ เราไปรู้วิธีการซื้อตั๋วจองตั๋วกันก่อนที่เราจะเดินทางกันดีกว่าครับ ว่าแบบไหนสะดวกที่สุด และรวดเร็วก่อนที่เราจะมาใช้งาน ไปกันเลยทุกคน
วิธีซื้อตั๋วรถไฟทางไกลจะมีอยู่ สาม แบบ คือ หนึ่ง เป็นวิธีซื้อตั๋วออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ หรือแอป D-Ticket สามารถจองตั๋วล่วงหน้าผ่านทางแอปได้เลย แอป D-Ticket มีให้ดาวน์โหลดผ่านทั้งระบบ iOS และระบบ Android เป็นการจองตั๋วที่สะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการจองตั๋วล่วงหน้า ไม่สะดวกที่จะมาซื้อตั๋วที่สถานี วิธีใช้งานของแอป D-Ticket หนึ่ง พอเราดาวน์โหลดแอป D-Ticket เสร็จให้เรากดเข้าไปในแอปเพื่อเข้าใช้งาน สอง สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใช้บริการครั้งแรกให้เราเลือกสมัครสมาชิก โดยจะต้องกรอกรายละเอียดให้ครบตามที่กำหนด สำหรับชาวต่างชาติให้กดปุ่มตรงนี้ด้วยนะครับ สาม หลังจากนั้นเมื่อสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยให้เราล็อกอิน สี่ พอเราเข้ามาในระบบเรียบร้อยให้เรากดที่จองตั๋วรถไฟ จะมีรายการให้เลือก ให้ระบุภูมิภาค สถานีต้นทาง สถานีปลายทางที่เราต้องการที่จะเดินทาง วันที่เราจะเดินทาง จำนวนผู้โดยสารให้เรียบร้อย และมีให้เราเลือกเดินทางไปแบบเที่ยวเดียว หรือไปกลับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้บริการเลยครับ แล้วกดที่ค้นหาก็จะปรากฏเที่ยวขบวนรถไฟให้เราเลือก เมื่อเลือกขบวนรถไฟที่เราต้องการที่จะเดินทางแล้วให้กดถัดไปเพื่อเลือกที่นั่ง หลังจากเสร็จแล้วให้เราตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง เราสามารถชำระเงินได้ผ่านทาง บัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต หรือชำระที่สถานีรถไฟได้เลย เพียงนำรหัสการจองไปชำระเงินและออกตั๋วภายในระยะเวลาที่กำหนดที่สถานีรถไฟได้เลย การจองผ่านทางแอป หรือทางเว็บไซต์ จองตั๋วล่วงหน้าในการเดินทางได้สูงสุด ไม่เกิน สามสิบ วัน ต่อการเดินทางหนึ่งครั้ง
Okay.
วิธีที่สอง สามารถไปซื้อตั๋วได้ที่จุดบริการซื้อตั๋วในสถานี จะมีจุดซื้อตั๋วรถไฟทางไกลในสถานีอยู่ สอง จุดหลักๆ คือจุดที่หนึ่งจะอยู่ตรงประตู สี่ จะเป็นจุดขายตั๋วหลัก จะมีจุดบริการ ยี่สิบสาม ช่อง ให้เราสังเกตจอใหญ่ที่คอยบอกตารางเดินรถ และจอบนจุดห้องบริการขายตั๋วให้ดี และจุดที่สองจะอยู่ทางประตู สิบสาม ใกล้กับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน พอถึงจุดซื้อตั๋วตรงนี้ง่ายๆเพียงต่อแถว แล้วรอคุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะเป็นคนให้คำแนะนำเราเองในการซื้อตั๋ว
Okay.
วิธีที่สาม การจองตั๋วรถไฟผ่านทางสายด่วน หนึ่งหกเก้าศูนย์ จะเป็นในรูปแบบที่สะดวกสบายสำหรับผู้โดยสาร ที่ไม่มีเวลาแม้แต่เราจะจองตั๋วผ่านทางออนไลน์ เพียงแค่โทร หนึ่งหกเก้าศูนย์ ให้เราจองกับ call center ของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ให้บริการ สามารถจองตั๋วได้ก่อนวันเดินทาง ห้า วันขึ้นไป และพอโทรจองแล้วให้นำรหัสตั๋วไปออกตั๋วที่สถานี และจ่ายเงินหลังจากวันที่เราโทรจองที่สถานีใกล้ๆได้เลย ในเวลาที่กำหนดไม่เกิน ยี่สิบสอง นาฬิกา ง่ายกว่าที่คิดไหมครับแบบนี้ ใครที่กำลังจะเดินทางไปไหน เต้ยขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่จะมาใช้บริการนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า